สบายดีท่านผู้ชมทุกหมองทุกบ่อน มื้อนี้สาวโบก็มาแต่ตักบาตรเรียบร้อย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะ ตักบาตรแล้วแล้วเดี๋ยวสาวโบก็สิ ออกไฮ่ออกนาบาดนี้พี่น้อง ไปหาตักข้าวตักน้ำอยู่ไฮ่อยู่นาแหละ ไปออกนาท่านผู้ชม อากาศดีท่านผู้ชม มีแดดมื้อนี้ แดดแล้วก็ลม ย่างออกนา อัดหัวก่อน หนทางเข้าบ้านสะโบ เปื้อนขนาดเลยท่านผู้ชม มีแต่น้ำ ขี่รถบ่ได้ดอกมันเปื้อน เปื้อนขนาดเลย ฝนตกน้ำยังบ่ได้ขาดทาง ตอนนี้สะโบก็ย่างออกนาเนาะท่านผู้ชม ย่างออกนาคนเดียวเพราะว่า ลูกไปก่อนแล้วไปนาสะโบ สะโบขี่รถ บ่รอดท่านผู้ชม ย่างเอาดีกว่า ย่างกะ ฮอดนาสะโบก็ประมาณสามสิบนาที สามสิบนาทีฮอด คันขี่รถกะ ประมาณสิบกว่านาที ทางเปื้อนบรรยากาศข้างหลังพี่น้อง โอ้ยขาบกระสันคอ สะโบบ่ได้ถือไม้กันสั่น ขานถือเนาะ พอมีแล้วก็อยากพอบ่มีก็อยากได้ บาดมีก็ขี้คร้านอยากใช้ หนทางออกนาก็เปื้อน แก่ข้าวแก่น้ำก็ยากพี่น้องเอ้ย ย่างคนเดียวลูกชายไปก่อนเลย หนทางมันนอกออกนา มื้อนี้ก็ทาปากแดงแหน่จักหน่อย เพราะว่าแต่งตัวไปใส่บาตรพี่น้อง เบิ่งทางลงห้วยท่านผู้ชม ทางลงห้วย นี่แหละ จะโบปกะขี่รถยันล่ม อืมเปื้อนแห้ง มีแต่ห้อยรถปั่น นี่นะพละเติบพละเติบ น้ำห้วยค่ะ ประมาณเพียงกลางคานะท่านผู้ชม บรรยากาศดีขนาดเลย ถ้ามันเกี่ยวเขาก็ได้เหมือน ลำห้วยโมง บ้านสีสว่าง โอ้เย็นอีหลี เย็นขนาดเลยท่านผู้ชม มาฮอดไร่ฮอดนาแล้วก็ซาบ่พามาแต่หาอยู่หากินท่าน
สบายดี
ผู้ชมเลย ตอนนี้ก็ซาบ่พาก็ดังไฟ ดังไฟสิหัวจิหล่อพี่น้องกินกับหยังก็ตำบักหุ่ง ตำซั่ว ยังรอไฟไฟยังทันติด
ไฟยังไม่ติด มาหุงนะเอาหมาใหม่วะ
อืม ตอนนี้สาวบัวพากำลังยำบักหุ่งท่านผู้ชม
ตำซั่วตำซั่ว ตำ
ตำซั่ว สิเผ็ดๆเด้อ มันจั่งแซ่บ เมื่อวานมันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ
เสียง
ตอนนี้สาวบัวพากำลังขัวจิโป่มพี่น้องหรือว่าจิหล่อนั่นเอง กำลังสิสุก อืมเป็นตากินอีหลีตาแซ่บหอม ยั่วยวน
ระวังไข่แตกเลย
ตอนนี้สาวบัวพากำลังตำท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บกระดอกกระเดี่ยแท้
อืมฮึ
น่ากินมากเลย
แม่จะเก็บจ้ะ
พาแป๊บนึงลูก
บ่ค่อยนี่กันเลย
แม่
ฮะ
มีเขา เขาอยู่
ใจเย็นนะฮะ
ตำ
นี่เด้หากิน
หมักคุง เขาอยู่ตำหมักคุง
หากินติ
เขาอยู่ตำหมักคุงเขาอยู่ตำหมักคุง
นี่เหี่ยเลย
เนี่ย
ชิมชิม
ชิมหน่อยไหม ชิมหน่อยไหม
วางแล้ววางไข่ไก่นะว่าจะถาม
พอแล้ว จะล้นดู
หืม
วางแล้ววางไข่ไก่
จะบ่ได้เอาไปบอก
วางได้ ทางผู้
อืม แซ่บเลย
เบิ่งก่อน
แซ่บเลย
พอละ
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งก็ได้ หรือว่าอะไรอยากมันเค็มเลย
นี่ไข่เจียวอะไร
พอพอตักเลย กินข้าวเด้อท่านผู้ชม กินตัวใดเบียร์
กินอย่างเดียว หืม
ถั่วที่หล่อพี่น้อง
เฮ็ดด้วย
บ่เป็นหยัง
อุ้ย
เอาหน่อยหนึ่ง
อ่ะ เป็นไร
แซ่บด้วย
ตำถั่วท่านผู้ชม มามามากินน้ำซาโบซาโบป้าเด้อ
แซ่บแซ่บ ต้องใส่เครื่องเทศหลายๆกระเทียมหลายๆ
คุมกล้องลงอีกหน่อยหนึ่ง อืมมาเห็นหัว โอเคพอ
อ่ะ
ลูกคอยกินแต่กดมัน
ถ้าบ่เอาขา เอาไปอยากเอาขาแก
อืมใส่น้อยหนึ่ง แจงหัวเพชร อืม เอา
อู้จังจังตกนะ ห้ามไผก็ห้ามเลย ใครจะห้ามก่อย มึง เป็นห้ามก่อยเขาโทษหาเทวดา
ลงมือเลย
หึ
ลงมือเลย
ยัง
โทรหาเทวดา โอเคท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกหมองทุกบอนเข้ามารับเบิ่งรับชมและติดตาม ไปแล้ว บ๊ายบายดี